สวัสดีครับวันนี้เราจะไปกินจิ้มจุ่มกับน้องป๊อปปี้นะครับฝนตกครับจะให้ดู วิวเมืองที่ผมทำงานนะครับ กับน้องป๊อปปี้แซ่บๆบรรยากาศฝนตก นี่ เป็นหวัดเลย เบาดังไม่ได้นะครับเพราะว่า กลัวพ่อใหญ่แท็กซี่ด่านะครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ กว่าจะถึงนะครับรถติดมากเลยโอ้ว่าน้องป๊อปปี้คงจะหิวแย่เลยตอนนี้ นี่ให้ดูวิวนะครับ เอ้ากล้องเราก็โดนน้ำกำลังจะมับนะครับ ฝนตกบรรยากาศฝนตกแรกนะครับหลังจากหนาวมานะครับ อากาศก็คงจะดีมั้งหลังจากนี้เอ้ามาซาจี นี่เราก็ถึงแล้วนะครับนี่ไหน นี่ครับร้านที่เราจะมากินจิ้มจุ่มกันนะครับนี่ ร้านไทยในเกาหลีนะครับเด้อ สวัสดีครับนี่ก็ถึงแล้วนะครับมากินจิ้มจุ่มกับน้องป๊อปปี้กับบักเติ้ลนะครับบักเติ้ลอยู่ในท้องนะครับ <laughs> นี่นะครับมากินจิ้มจุ่มกับน้องป๊อปปี้รถติดมากครับน้องป๊อปปี้หิวแล้วอ้าวที่เปิดหม้อให้เบิ่งโอ้ยผดบกๆเลยบ่ผดจักเม็ด <laughs> ไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้วเนื่องจากค่าอกหักอยู่แต่ตอนนี้เซาแล้ว
เกือบตาย
พอ เซาแล้วก็จะเริ่มถ่ายจริงจังแล้วนะทุกคน ไม่ได้ถ่ายจริงจังหรอกถ่ายเล่นๆไปนี่แหละ เราก็ให้ผู้หญิงทำนะเราก็เป็นมือกล้องเราก็สบายหน่อยนะไม่ได้ทำอะไร
เซาอั่นเซา
<laughs>
เซากินหญ้ามากินผัก
อันนี้มันก็น่าจะเป็นหญ้าชนิดหนึ่งอยู่นะป๊อปปี้ อ่ะกินหญ้าป้อนได้นะ มึงหญ้าสดเบิ่งไอ้มากๆเลยพี่น้องเลย แต่แท้ก็บ่ได้มากดอกแต่เขายื่นให้นะก็เลย มาติดต่อ อันนี้เรียกอันนี้ครับเราจะเป็นคลิปให้ประโยชน์แก่คนที่มาเกาหลีครับอันนี้เรียก จะเอิ่นห้ามันยังดอกคืนบ่ออกซ้ำบานพ่อสิเว้า
แค่ติดชาบู
อันนี้เรียกเครันนะครับแปลว่าไข่นะครับทุกคนอันนี้มยอนนะครับแปลว่าเส้น อันนี้ก็คือน้ำลำไยนะครับปกติก็ไม่กินครับปอปีดิ้นไห่ก็ได้กินนะครับ มันก็เสียมันก็เป็นหวานๆนะแต่ข่อย จักเป็นค
ปกติกินอันลำไยมีฟอง
นบ่มักผลไม้ปานใด เดี๋ยวนะทุกคน ไปเอาแก้วมาเราจะ กินน้ำอันนี้นะครับ ป๊อปปี้ก็กินข้าวไปนะครับส่วนพี่แบงค์จะกิน หัวปลาโขนะครับ กินซ่าๆเนาะมาเลย เนาะ
เนี่ย
กินซ่าๆวะบัวเผาเหรอวะ
เออ
นี่นะครับทุกคนอุปกรณ์เรา เอาไหม
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ดูสิทุกคน
คนบกบกเลย
นี่พดบกบกเลยเนี่ยนี่แหละคำว่าพดบกบกเนี่ยถ้าใครไม่รู้นี่เห็นไหมบ้านเราเรียกพดบกบกนั่นเนี่ย ตกใจหมดเลยผาหม้อเกือบปิ้นผางางเมื่อกี้นี่ <laughs> ก็เลยทำการมอดแก๊สเพราะว่ากลัวน้ำมันพุ่งออกมาข้างนอกเนาะ เราก็ปิดแก๊สก่อนนะครับ วันนี้เราจะมากินแบบสบายๆนะครับทุกคนไม่รีบไม่รีบนะ ถึงผมจะพูดไทยซอดลาว อู้ระวังเด้อ
โอ้ยเด็กเสิร์ฟเนี่ยเดี๋ยวบ่
เจ้ตำมะคุงมากครับ เบื้องหน้าข่อยก็สิบ่ฮู้บอกว่าข่อยมักกินหยัง
วัน
ปนปลาแล้วเนาะเอามา
วันปะ
โอ้ยตำปลาพี่น้องเอ้ยร้านครัวอุบลเด้อนี่เด้อลงติดตามฝากติดตาม
วันอุ้ย
YouTube เลยเด้อ โอ้
เห็ดคือเดี๋ยววะ
ยพวกเนี้ยพี่น้องสวดโจโก้นี่สิกินจังได๋เบิดบาดเนี่ย
กล่องน้อยๆจะเปิดเลย น้ำจิ้มแล้วขมดีเป็นอะไรผมดีวะมันใส่แบบ
เอาตำปลา โอ้แสดงว่าเจ้าดีพ่ออยู่ซะ
พ่อดีพ่อดีพ่อ
แสดงว่า
ดีบ่
แม่ ดีพ่ออยู่ได้ร้านนี้แม่ค้าดีพ่ออยู่นะครับทุกคนพ่อมาเสือมเน่าอยู่ ถ้าดีบ่พ่อนี่จังว่ากันไหม
ดีพอ
โอ้ยอันนี้เขาเรียกแก้วหัวปลาขอ
เจ้าต้องหั่นบักนาวใส่โรยเกลืออึบอึบเอาบ่เอาแบบวอสกาบ่
พอ ถ้าเป็นเหล้ายี่ห้อนี้นะกินอันนั้นก็ได้เปิดแก๊สทุกคนก่อนจะทำการกินข้าวเราก็ต้อง กินหัวข้าวซะก่อนกินน้ำข้าวนะครับ
ถูกเลยล่ะ
น้ำเขา ถ้าเขากินน้ำเขาแล้วเขาบ่กินก็ได้เพราะว่ามันก็เฮ็ดมาจากเขาคือกันนะครับ บ่ได้ซักชวนคนมาดื่มน้ำเขาเด้ออย่าอันนั้นเด้อเฮ็ดเป็นคอนเทนต์ซื่อๆเนาะ นี่ก็คือประเทศเกาหลีใต้นะทุกคนซอดลาวอีกแล้วเมื่อกี้นี้โอ้ขอโทษนะ นี่นะครับคำแรกก็จะเป็นหมูสไลด์นะครับทุกคนเพื่อนๆ เราก็จะจุ่มลงไปในหม้อจุ่มนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยกินอาจจะมีนะครับ เพราะว่าเกิด
ผู้ใดเคยกินจุ่มๆนี้
อาจจะมีนะ ไม่รู้ เราก็จุ่มไปให้มันสีมันเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับทุกคนอย่าไปทำสุกมาก
โอ้ย
นี่นะครับทุกคนเห็นไหมเนี่ย นะครับอันนี้งัวใช่ไหมครับเนี่ย
แม่นอยู่ติกินหมูดิบ
อันนี้เป็นงัวสไลด์นะครับ นะจุ่มลงไป นี่นะครับงัวสไลด์งัวสไลด์นะทุกคน อันนี้ตะเกียบเล็กมันดวกเปล่า <laughs> ผมก็อำลำเนี่ยพี่น้องเลย เมืองปอบเดี๋ยวไอเห็ดให้ ใส่หญ้าลงไปเฮ้ยไม่ใช่ผักบุ้งนะฮะอันนี้ ช่วงนี้วนลูปอยู่กับหญ้าอยู่
ได้รักสุขภาพเด้โง่
แมนเขายืนให้ เราจะใส่ทีละน้อยนะทุกคน เพราะว่าป๊อปปี้ชอบกินผัก แล้วก็ หัวปลาคอต่อนะครับทุกคน มันก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย ปิดหม้อไว้ให้มันเดือดแล้วก็เปิดบาดนี้ นั่นไง เห็นบ่ เห็นไหมนี่
โคตรบก
เห็นสิเห็นเถอะ พดบุกบุก นี่นะครับเราจะมาลองกินกุ้งนะครับทีนี้ กุ้ง โอ้ ยังไม่ตายนะเนี่ยสดมากเลยดิ้น ดิ้นเดียวๆเนี่ยเนาะ ขนาดไม่มีหัวนะเนาะถ้ามีหัวนี่จะสด
เดี๋ยว
ถ้ามีหัวนี่จะสดเอ้า ถ้ามีหัวนี่จะสดขนาดไหนเนี่ย จุ่ม เชื่อว่าต้องมีคนหิวด้วยนะครับจังหวะนี้ เป็นเสียบแต่หน่อยใช่เนาะ เมีย บ่ได้ไปจ้างเสียบยากก็ ลูกใหญ่แม่เรากินเหล้าบานนี้เนาะ ตำป่าในอัน เพลงคลิปในอันสักเบาปะ
ฮะ
คลิปในอันสักเบาในห้องนะ
เห็น
ที่ว่าผู้สาวไป
ที่ว่ากับเด็กหน่อยนั่นน่ะ
บ่แม่นอยู่ในเฮือนเลยรอบเนี่ย ผู้สาวไปตัวน่ะ เขาเลยไปหล่อแล้ว
ที่เด็กหน่อยผู้หญิงสองคนน่ะ
อันนี้ นี่นะครับทุกคนอันนี้กุ้งลองไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยลองปลาหมึกครับทีนี้ เราจะไม่ต้มนะเราจะแช่อุ้ย สดแห้งโมแมนนะครับผมขี่บอยู่ไปใช้ละบาน เนี่ย กินพักก่อนซะ นี่นะครับ พักกับเสียบเพื่อกัน ใส่บวงแบบนี้ จิ้มจุ่มนี่แหละจิ้มจุ่ม ก็ห้าบ่พอนะครับพี่น้องเนาะเอาตัวไหม มึงเอาบ่เอาใส่ไอ้ตักให้เลย แต่ว่าตัวขึ้นขาก็ตะไคร่มาใส่หมอเราเลย <laughs> มันหดได้ เนี่ย
ข่อยลืมแหมข่อยใส่แต่
เห็นไหม เหลือตัวเท่านิ้วก้อยเลยป๊อปปี้เอาใส่นะ
เสียดายแท้
มันต้องจุ่มให้มันตึงๆแล้วก็กินเลย
ขี่ปลาหมึกจ้ะโอ้แม่น
ไม่ใช่เห็นมันลอยอยู่ป๊าดปลาหมึกสดแห้งพี่น้องจักลอยไปทางไหนหาบ่เห็นเลยตอนนี้ โอ้เห็นแล้ว นี่นะครับทุกคน มันคีบยากนะตะเกียบอันนี้ต้องใช้ skill นะครับใครมาประเทศเกาหลีนะ ตะเกียบมันไม่เหมือนตะเกียบไม้นะครับ นี่
กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บ
นี่บอก
เออเจ้ากินน้ำจิ้มหยัง
น้ำจิ้มแดงๆ เอาไส้ใส่ก่อน ลำลำเลย
เฮ้อ
เดี๋ยวทำให้น้ำเดือดก่อน นี่ปิดไว้นะครับวิธีทำการให้น้ำเดือด บกบกหรือยัง นานเห็นไหมครับไม่เชื่อผมบกบกแล้ว เดี๋ยวมาลองอันนี้อันนี้กินดิบก็ได้นะความเป็นจริง อันนี้ต้องกินกับแจ่วขมนะทุกคนเนี่ย นี่นะครับทุกคน บ่เอื่นไผมือ น้องป๊อปปี้ชอบหญ้าบุ้งใช่ไหม เอาหญ้าบุ้งใส่ อุ้ย เอาหญ้ามุ่งใส่นะทุกคนแล้วก็ตามด้วยหญ้า อะไรเนี่ย หญ้าขึ้นช่ายนะฮะ แล้วก็หญ้าเป แล้วก็หญ้ากาดขาว รอบนี้เอาหญ้าใส่หมดเลยดีกว่า กินหญ้าหลอดไหม เอาอีกรอบหนึ่งได้อีกรอบหนึ่ง พอ แล้วทำการพดบกๆนะทุกคนนี่ปิดฝา มาต่อกันนะครับทุกคนพดหรือยังอ้าวพดแล้วนี่นะครับพดแล้ว อันนี้เอาตับลงไป เราจะ จุ่มปาดเอาตับลงแล้วมันไม่พดเลยทุกคนสงสัยตับจะเย็นมากเลย นี่นะครับทุกคนมันเปลี่ยนสีนี่ก็กินได้แล้วเพราะว่ามันบางมากมันเป็นเนื้อสไลด์ที่บางมากเลย ป๊อปปี้บอกน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บประสันเบิง เราก็ ใส่ไปเลย2ตอนแบบจุกๆนะครับ สวงแล้วพี่น้องกินกับงา ตำหัวปลาคอ
ผมดีขนาด แซ่บ
ค่อยมากแห้งพักอ่อนๆเลยนะครับทุกคน
จะมาผักกาดขาว
โอ้ยมันเหี่ยครับทุกคนเมื่อกี้นี่
ไปเจอแดดเมื่อคืนแต่
บ่ ป๊อปปี้เลิกดื่มแล้วครับป๊อปปี้ไปดื่มมัทฉะตอนนี้ตามกระแส
เพชรตำปลาเนี่ย
เลิกมัทฉะมาดื่มมัดอ้ายได้ไหมโอ้มันคนละมัด <laughs> อูไม้ บ่ได้เฮ็ดคลิปแตะดนนะพี่น้องข้าอกหักอยู่แต่ๆข่อยได้มากถ่ายคลิปก็ยังเนี่ย ข้าอกหักโอ้ย
จิ้มจุ่มอร่อยต้องครัวอุบล
แต่ถ้ารักจริงต้องแต่งงาน บ่แม่นนะพี่น้องอันมื้อนี้ก็มากินจิ้มจุ่มกับน้องป๊อปปี้นะครับเบิร์ดอาดลาดหมดเลยนะครับเพราะว่าแซ่บแมงไม่ได้แซ่บเพราะแม่ค้าทำอร่อยนะแซ่บเพราะว่ามากินกับพี่แบงค์นะทุกคนจำไว้ด้วยโอเค
เจ้าบอก
มากินกับพี่แบงค์มันก็เลยแซ่บนะครับป๊อปปี้บอกนะครับบักปิดคลิปนะเจ๊ ยกแก้วตัวเจ๊อันก่อนที่ปิดคลิปวันนี้นะครับเจ๊นะครับครัวอุบลนะครับฝากร้านด้วยนะครับนี่ร้านยกแก้วโซ่โซ่โซ่อัน เอฟซีข่อยด้วย
มาค่ะครัวอุบล
เบียร์
เราแซ่บจุ่มแซ่บเด้อ
กับ เจ้าคือหัว เอาโอเคนะครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังนะพี่น้องซ้ำนี่แหละ มากินอันจิ้มจุ่มร้านเพิ่นเฉยๆนะครับทุกคน เนาะแล้วก็ไลฟ์สด TikTok กับสาวหน่อยกับสาวแพง
นิดนึง
ดากแดงคือดีแล้วหยอกหยอกอันโอเคนะครับทุกคน
กันหน่วยบักม่วงมา รอบักม่วงไอ้นั่นน่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายในป๊อปปี้
บักม่วงอันนี้ก่อน
อันนี้วันหน้าเราจะมากินซอยจุนะครับ วันนี้เรากินจิ้มจุ่มก่อนนะครับ เราจะเรียกสาวน้อยนั่งแท็กซี่มากินซอยจุนะวันหน้า